สวัสดีครับผมหยดน้ำบอยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ประเทศ กำแพงแสนนะฮะ ได้หมายใหม่ๆมาจากน้องแต่ก็คงดูเก่าน่าดูแล้วแหละเดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่า หยดน้ำบอยเขาใช้ยังไงตกยังไงสำหรับมือใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการตีหมายต่างๆให้ดูนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ กัดใกล้ฝั่งนะครับหยดน้ำบอยครับผม ใสสวยพอได้อยู่ครับ โดนแล้วครับ หยดน้ำบอยครับเคาะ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 ปากท่อนะฮะ ได้ตัวแล้ว สวยงามครับพัดเทล
เดินไปเดินไป เดินไปเดินไป หยดน้ำบอยนะครับ
ใจเย็นเลยเพราะว่ามันมิดแล้ว <laughs> น้ำบอยครับ ไซส์นี้ก็ สวยเลย แล้วต้มยำ งานไม้สัก นี่ครับ อ่าทามทาม ยกดีลองดูลองดูเออโอ้ย สวยงามครับวันนี้ รวยเลยกระหยดน้ำบอยสีเลมอนนะไซส์สวยไซส์สวยโปรว่าวนะโปรว่าว
เงียบเงียบ
นี่นะครับมาแล้วครับน้าว่าวนะครับ กับผลงานหยดน้ำบอยครับเลมอนนะฮะ เต็มปากนะครับเข้าไป ยอดครับ
เงียบเงียบ
เป็นไงบ้างครับน้ำเมาวันนี้เป็นไงบ้างครับ
เงียบเงียบ
เยี่ยมเยี่ยมอย่างเงี้ยเยี่ยม เยี่ยมคำเดียวเลย เหมาอยู่คนเดียวเลยนะวันนี้โอ้โหดูหมายครับ น้ำเมาจะตีหยอดเข้าไปฮะ สัมผัสเหมือนมีอะไรอยู่ด้านหลังเราท้ายรถ โอ้ยเย็ดโดหมาซอมบี้ <laughs> โอ้โห เห็นแล้วกินหมูกรอบไม่ลงเลยทีเดียวนะครับ ทานได้ครับ ครับตอนนี้ก็มาพักแล้วฮะวันนี้ น้าว่าวน้าว่าวฟันไปกี่ตัวครับ
อ่าวัน มันมันธรรมดาเปิดเป็นหนึ่ง
นี่ดูกับข้าวน้าว่าวกินเลยข้าวผัด ร้านเดิมครับจามจุรี เจ้าเก่า อย่างอร่อยครับเยอะด้วย น้าว่าวกดไปกี่ตัวแล้วครับวันนี้
เจ็ดตัวเจ็ดตัว
โอ้โหมาหล่อนะครับมาหล่อวันนี้ ถือว่าฝีมือมากครับวันนี้
ไม่ตัดต่อ
ให้ตีไม่ตีตีให้ช่วยตีไม่ตีตีตาย